จะขอถามอีกครั้งนะคะ สรุปว่าคุณชื่อว่าอะไรกันแน่
뭐 어떻게 되는지 말해도 자넨 부를 수 없다고. 나도 다시 말해주지. 부르지 말라고 지은 이름이야.
ก็ได้ ถ้างั้นฉันจะเรียกว่าคิมแกตงแล้วกันนะ
개똥이라니. 아니 홍길동도 있고 아무개도 있는데 무엇보다 나는 김가도 아닐 뿐.
คุณคิมแกตงช่วยเอาข้าวของทั้งหมดของคุณวางบนโต๊ะด้วยค่ะ ถ้าไม่ฟังฉันคงต้องค้นตัวคุณเอง ขออนุญาตตรวจสอบนะคะ
그게 거기도 들어있었군. 종묘한 사직을 걱정하는 제조상궁의 염려 정도로 이해하면 되네.
Good luck. แสนวอนเหรอ
왜? 여긴 십만 원권이 없나?
ไปเล่นเกมเศรษฐีมาหรือไง ซื้อที่ไว้เยอะไหม
말은 놓기로 하는 건가?
คุณเองก็พูดห้วนกับฉันมาตั้งแต่แรก
내가 세살 오빠던.
แต่ฉันเป็นลูกโทน โอ้โห มันเหมือนแบงค์จริงเลยนะเนี่ย ว้าว ของพวกเนี้ยอาจเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมหรือการฉ้อโกง ฉันจะยึดไว้ อ๋อ thank you ผลจะออกตอนไหน
두 시간 정도?